สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รักไก่ชนทุกท่านแล้วก็รัก ต้นไม้นะครับ รักในการทำสวนด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไก่ชนของผมนะครับ ที่ผมเองเลี้ยงไก่ชนอันนี้ก็จะเป็นพ่อพันธุ์นะครับ พ่อพันธุ์อยุธยานะครับ เอามาเลี้ยงที่เพชรบูรณ์ ไก่นะครับเมื่อเราเลี้ยงเนี่ยมันก็จะ ต้องซื้ออาหารมาให้ไก่กินนะครับแต่ว่าเมื่อมันทำการ ขี้หรือถ่ายออกมาเนี่ยมันก็จะทิ้งโดยเปล่าประโยชน์ผมจึงมีไอเดียนะครับ เอามาไว้ใกล้ๆต้นไม้นะครับ เพื่อให้ไก่หลังจากที่กินอาหารเสร็จแล้วก็ทำการให้ปุ๋ยต้นไม้ไปเลยนะครับนี่ก็คือสิ่งที่ผม นำมาต่อยอดก็คือเลี้ยงไก่แล้วก็ต้องมีประโยชน์ให้กับต้นไม้ด้วยนะครับเพราะว่าเราต้องให้ปุ๋ยต้นไม้ทุกๆแต่ละรอบ เพราะฉะนั้นต้องใช้เงินแต่ถ้าเราให้อาหารเลี้ยงไก่แล้วไก่เลี้ยงต้นไม้ นี่ก็จะได้ประโยชน์ เป็น double เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เองนะครับ ผมก็เพิ่งจะย้ายพ่อไก่อยุธยาไปไว้ตรงโน้นเพื่อให้เลี้ยงต้นกล้วยต่อนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเลี้ยงต้น เงาะนะครับดูสิครับแต่ก่อนต้นเงาะตัวนี้แคระแกรนมากนะครับพอเราเลี้ยงไก่เอาไว้ตรงนี้ประมาณสัก2 อาทิตย์นะครับ ต้นไม้ต้นนี้เริ่มแตกยอดแล้วก็งามขึ้นมาใหม่ทันทีเลยนะครับ สวยงามครับเนี่ยเริ่มออกยอดนะ นี่ครับแทงยอดขึ้นมาใหม่ตรงนี้นะครับ ขึ้นมาแล้วครับแล้วกำลังจะออกยอดใหม่อีกครับโอ้สวยงามครับ ตอนนี้กำลัง งดงามครับสำหรับต้นเงาะนะครับ ก็ลองมาดูสุ่มนี้นะครับดูสิครับผมก็เลี้ยงไก่ นี่อันนี้ก็พ่อเพชรนะครับ เป็นไก่ที่ผมเอามาจากท่าเรือนะครับแต่ว่าเป็นไก่เพชรบูรณ์ที่นี่เองนะครับ เขาไปชนที่ท่าเรือนะครับ อันนี้ครับดูสิครับโอ้โหพ่อเพชร เมื่อได้รับอาหารเสร็จนะครับ แล้วก็ทำการถ่ายขี้ออกมานะครับ ดูสิครับโอ้โหเลี้ยงต้นมันเบอรี่ครับโอ้โหสูงใหญ่ครับสูงกว่าผมนะครับดูสิครับชะลูดเลยครับ ใบเขียวปีเลยนะครับดูสิครับงดงามมากครับ ดูสิครับเราให้ไก่เลี้ยงต้นไม้เนี่ย มันงดงามขนาดนี้นะใบนี่ใหญ่มากนะครับ หนึ่งใบเนี่ยเท่ากับผมฝ่าสองฝ่ามือเลยนะครับดูสิครับ ถ้าเราคลี่เห็นไหม เนี่ยหนึ่งใบเท่ากับสองฝ่ามือเลยนะครับดูสิครับ ฝ่ามือนึงอยู่ฝั่งนี้อีกฝ่านึงอยู่ฝั่งนี้เลยนะครับดูสิครับ โอ้โห งดงามเขียวมากครับ นี่ก็คือไก่เลี้ยงต้นไม้นะครับ แล้วลองมาดูตัวที่3นะครับอันนี้ผมเลี้ยงไว้ พ่อไก่หลายตัวนะครับ แล้วไก่หนุ่มกำลังจะแยกออกมาอีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นป่าหน่อยๆนะครับเพราะผมทำเกษตรแบบอินทรีย์นะครับ ผมจะให้ หญ้าเหล่านี้อุ้มน้ำไว้นะครับจะได้ชุ่มชื้นนะครับ อันนี้ก็เป็นไก่หนุ่มนะครับ ที่ผมคัดออกมา จะออกรอชนแล้วนะครับ นี่ครับ ว้าวไก่สายเงินล้านครับตัวนี้ เป็นไก่ผสมอยุธยากับสายเงินล้าน เหลนโกโก้นะครับ นี่ครับ เราเลี้ยงไก่นะครับ ให้อาหารไก่ข้างบนมา แล้วก็มาตรงนี้ไก่ก็ทำการ กินเสร็จแล้วก็ถ่ายอุจจาระมาใส่ต้น ละมุดครับนี่ละมุด ว้าวละมุดงามมากครับดูสิครับ แตกยอดอ่อนสวยงามมากครับพุ่ง เป็นพุ่มใหญ่เลยนะครับ ก่อนหน้านี้นี่ต้นแคระแกรนนะครับ ผมเองก็ไม่ได้มีเวลาให้ปุ๋ย ตอนปลูกก็ไม่ได้ให้ปุ๋ยรองพื้นเลยนะครับ ดูสิครับ หลังจากไก่มาเป็นพี่เลี้ยงเนี่ย โอ้โห ลูกก็เริ่มมีนะครับ ยอดก็เริ่มอ่อนเต็มไปหมดเลยครับ อย่างนี้สวยงามมากครับ เราจะไม่ถางหญ้านะครับ ให้มันอยู่เป็นเพื่อนกับต้นไม้ ดินจะได้ชุ่มชื้นนะครับ การเกษตรแนวใหม่ของผมเองครับ แล้วก็ได้ไก่มาเป็นพี่เลี้ยงด้วย โคตรสุดยอดเลยครับ ต้นไม้งดงามไปหมด นี่ก็คือสิ่งที่ ผม เองนะครับ เห็นข้อดีของการเลี้ยงไก่ชน จะทำให้เราได้ผลประโยชน์หลายต่อนะครับ ดังนั้น วันนี้ผมเองก็เสนอเกี่ยวกับเรื่องของ ไก่เลี้ยงต้นไม้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ท่าน ที่ชอบใน ความรู้ตรงนี้ก็ กด ติดตามหรือว่ากดแชร์ให้ผมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วผมก็จะนำเก็บความรู้ดีๆใหม่ๆมา แนะนำเสนอแล้วก็มาให้ทุกๆท่านได้ติดตามด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ